สวัสดีค่ะ ชื่ออังค่ะ มาจากร้อยเอ็ดนะคะ ID 5303846 ค่ะ วันนี้จะมาร้องเพลงตับให้พี่ฟังนะคะ กินตับของพี่เท่งค่ะ ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบาย เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ตับ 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 เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ตับ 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 เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ตับ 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 เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ ตับ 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 เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ
เดี๋ยวพี่พาไปกินตับ